มีคนสนใจ มีคนตื่นตัว มีคนให้ความสนใจมากน้อยแค่ไหน
ผมเห็นว่าตอนนี้กระแสในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะครับคนกลับมาให้ความสนใจนะครับถ้าไม่มีวิกฤตคนเปลี่ยนยาก
ค่ะ
นะครับตอนนี้มีวิกฤตเฮ้ย
อืม
ทำยังไงดีนะครับถ้าลองคิดลองเริ่มให้ถูกนะครับ
ค่ะ
ลองเริ่มทำให้พอก่อนนะครับความตื่นตัวสูงนะครับแล้วชุมชนก็ค่อนข้างตื่นตัวนะครับอาจจะเคยชินกับพฤติกรรมที่ขอนะครับแต่ตอนนี้คิดว่าพึ่งตนเองมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก็
ค่ะ อืม
คิดว่าเป็นกระแสที่น่าจะส่งเสริมต่อไปนะครับแล้วชุมชนนอกจากทำให้พออยู่พอกินแล้วเหลือนี่ยังพัฒนาได้อย่างมีมูลค่าเลยนะครับทำกลุ่มแม่บ้านนะครับเอาของเหลือใช้ในชุมชนนะครับบวกเวลาที่เหลือนะครับเอามาพัฒนาแปรรูปต่างๆทำกลุ่มอาชีพนะครับอย่าไปกู้นะครับเอาของเหลือบวกเวลาที่เหลือนะครับขายไม่ได้ไม่เป็นไร
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม ค่ะ ค่ะ
เห็นไหมครับคือต้องให้พอแล้วก็ต้องคิดเสมอว่า
ค่ะ
อย่าไปพึ่งตลาด นะครับจะทำอะไรเนี่ยต้องคิดก่อนว่าขายไม่ได้เป็นไรไหม
ค่ะ
ถ้าขายไม่ได้ยังอยู่ได้ทำ
อืม ค่ะ
นะครับ
ค่ะ